กากาจกกาจี กากาจี
อันไหนสายหนึ่ง
นี่
อันไหนสายหนึ่งคะ
นี
นี่ในเส้นเนี่ยอันไหนสายหนึ่งลูก
่ อันนี้
ทุกคนเอียงแผ่นอย่างนี้ก่อนเอียงแผ่นอย่างนี้ค่ะทุกคนนะ
โอ้เดี๋ยวมันก็ ลงไปเลย
ไม่ลอกไม่ลอกเขาลอกอันนี้มันไม่ได้กับลอกละเดี๋ยวค่อยครูจะให้แยก ไหนช่องหนึ่งอย่าพึ่ง ไอรักอันไหนช่องหนึ่ง ช่องห้า ช่อง10ถูกต้องพี่ท็อปอันไหนช่อง12
ช่อง12เหรอ
ไอรักห้ามบอกนะ
หนูรู้แล้ว
พี่ท็อปเอานิ้วจิ้มได้ช่อง2ช่อง8ช่อง6ช่อง15 12อยู่นี่15โอเค อันไหนสาย3
2 3
ผิด
หนูรู้
อันไหนสาย3
อันนี้
โอเค พี่ท็อปอันไหนสาย1
ติ๊
สาย4
ติ๊
สาย2
ติ๊
3
ติ๊
ไอรักอันไหนสาย2ท็อปเอามือออกสาย4 3 1อันไหนช่อง5โอเคทีนี้ดูเห็นคุณครูเขียนวงกลมตรงนี้ไว้ไหมเห็นปะ
เห็น
ไอรักถอดนะลูก
เห็นนะเห็นนะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
เนี่ยจะหักคะแนนจริงๆคนนะ
ใส่กระเป๋าก่อนดีกว่าใส่
ไอรักทำอะไรไม่เอาไม่เอามาเร็ว
แป๊บนึงค่ะ
ทีนี้คุณจำสเกลได้ไหมตัวโดเขาอยู่ที่ช่องที่เท่าไหร่สายไหนตัวโดอ่ะ
ฮัลโหล
หยิบอูคูเลเล่แต่ละคนลองจับซิตัวโดมัน
สาย4 0ช่อง
สาย4เหรอ
ก็ใช่ไง เนี่ยสาย4
นั่นสายอะไรที่หนูเล่น
ก็ 4ไง
อ้าวไหนสี่นับยังไงเป็นสี่
4 3 2 1
อะไรตลกละตลกละอันไหนสายสี่
เร็วเลย
เอาเร็วตกลงตัวโดสายอะไร
สาย4
พี่ท็อป
ก็ใช่ไงสาย4
สายสี่มันคือสายนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวโดนะหยิบตัวโดดิ
หนูรู้หนูรู้
ไหนไหนไหนไอ้รักไอ้รักหยิบของไอ้รักมาโชว์เลย
เออโด
โดอยู่สายอะไรไอ้รัก
3
1คะแนน0สายสี่อยู่สายสี่เอาวางเท้าบนโน้ตเหรอเอาหัก2คะแนนไอ้รักเลือกสีที่เขาได้1สี
เย้เลือกเลยเลือกไปเลยขี้เกียจ
เลือกเลย
โอเค ไม่ดีกว่า นี่
โอเค
แจ๋วจะได้ไม่ต้องระบายสี
แล้วเดี๋ยวถ้าใครทำคะแนนได้เพิ่มคุณครูจะแจกสีให้โดยที่ให้เลือกเอง
เย่เย่
โอเค
เย่แจกสีแล้วทำไม
เอ้ย อ้าวโขกไอ้รักเลือกอีกสี
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้รักเลือกอีกสี อ้าวพี่ท็อปเหลือน้อยแล้วนะ อ้าว ถ้าใครไม่เหลือเลยเนี่ยครูจะให้นั่งระบายทุกอันเลย
ระบายอะไร
ระบายสี
ระบายสี
อ่ะ ตอบก่อน ตัวโดอยู่ช่องที่อะไหรสายที่อะไหรชี้ อ่ะ ทีละคน
ยิงฉุบกัน
ชี้สิ อ่ะยิงฉุบกัน อ่ะเร็ว เร็ว
โตอยู่
โดอยู่ช่องที่5เหรอ
สายสามอยู่
สาย3อยู่ช่องที่เท่าไหร่
ช่องศูนย์
อ่ะ ดูนะข้างบนตัวนี้มันคือสายเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาดอเด็กมาใส่ที่ตรงไหน ไอ้รักเราเอาดอเด็กมาใส่ตรงไหน พี่ท็อปเลือกหนึ่งสี ตอบถูก
แจ๋ว
เพราะฉะนั้นหาตัวเล
ขอเลือก
เดี๋ยวก่อนนะ ครูจะให้แข่งกัน หาตัวเล
แข่งกันว่าได้ใครสีใครได้สีเยอะกว่า
วงกลม วงกลมแล้วก็วาดตัวเล เอาเร็ว เร็ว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 
ว่าตัวเลหมายถึงอะไรหรอ
เอาตัวเลมันอยู่ช่องไหน เอ้ยไม่ใช่เวลาวาดมันอย่างนี้ลูก ดูคุณครูเอาใหม่แล้วเริ่มใหม่
ว่ายังไงอ่ะ
สมมุติว่านี่คือช่องใช่ไหม
แค่นี้
สมมุติว่านี่คือช่อง
แบบนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่ผิด สมมตินี่คือช่อง
ลบลบ
ดูนะ สมมุติว่า ฟังคุณครูก่อน ฟังคุณครูก่อน ฟังคุณครูลบพี่ท็อปลบนี่ด้วย ไอ้รักลบตรงนี้ด้วยลูก
ต้องชนะต้องชนะ
อย่าเพิ่งฟังคุณครูก่อน สมมุติทำให้ดูตัวอย่างหนึ่งตัวนะ ฟังคุณครูนะ สมมุติตัวเลอยู่ตรงนี้ ให้หนูวงกลมอย่างนี้ แล้วก็เขียนรอเรือ เข้าใจไหม
โอเคเสร็จแล้ว
เอ้ย ไม่ใช่ไอ้รักต้องเขียนอยู่ในวงกลมสิ
เย้
พี่ท็อปเลือกหนึ่งสี พี่ท็อปเลือกหนึ่งสี
เย้ ใครได้สีเยอะกว่ากันเหรอ
3 2
ใครได้สีเยอะกว่ากันใช่ไหม
ต่อไปทีนี้เราจะให้ทำอะไรเข้าใจเราใช่ปะ ต่อไปวงกลมนะต่อไปเอาให้ถึงโดสูงเลยสเกล แยกกันทำหันหน้าพี่ท็อปหันหน้าไปทางโน้น ไอ้รักหันหน้าไปทางนี้ สีไว้กับคุณครู
ใครเสร็จก่อนได้
เอาสีมาไว้กับคุณครู
ใครเสร็จก่อนได้เลือกสองสี
เอาสีมาไว้กับคุณครูก่อน ผู้ชนะจะได้อีก2สี ต้องถูกด้วยนะ ไม่ใช่มั่วนะ หยิบอูคูเลเล่ดูได้
เสร็จแล้ว
ไหนดูซิ โดเรมีฟาซอนลาทีโด วงกลมไม่สวย ไม่ผ่าน
วงกลมอะไรไม่สวยฮะ
ทุกอันทำให้เหมือนคุณครูตัวอย่าง วงกลมต้องใหญ่ประมาณนี้ไอ้รักจะแก้วงกลมก่อนไหม
โอ้โหย
แก้วงกลมก่อนไหม
แก้วคนไป
วาดวงกลมให้สวยที่สุด ยังลบไปไหนลูก ยังลบก้อนใหญ่ไปไหนละ
ไม่รู้
ไปไหนละไอ้รักยังลบก้อนใหญ่ไปไหน วาดให้สวยที่สุด ใครวาดถึงมาส่งก่อนวาดไม่สวยคุณครูก็จะให้คนที่วาดสวยที่สุด โดสูงเขียนยังไง โดสูงเขียนยังไง เอาทำไมมีกอไก่ด้วย
อะไร
โดสูงเขียนยังไงเอาพี่ท็อป โดต่ำมันมีดอเด็กโดสูงเขียนไงไอรักดูสิ เอาโดสูงเขียนยังไงไอรัก
เสร็จแล้ว
โดสูงเขียนยังไงไอรัก
เย้
ผิด
เออผิดได้ไงเนี่ย
โดสูงเขียนยังไงโดสูงต้องมีอะไรอยู่ข้างบน
โอ้โห
มีจุดอยู่ข้างบนโดเด็ก
เอ้ย
ไอรักเสร็จก่อน อ้าวหักนะพี่ท็อปคุณครูหักนะ คุณครูหักนะเอาเท้ามาวางเนี่ย
หักไปเลยเอาหักไปเลย5 สีจบ
ไม่งั้นครูจะให้ดีดสเกล100 ที
โอ้โหดีจะเกียร์ร้อยดิ ตาย
โด
ดีเลยดีเลย
เรมีฟาซอน
ต้องธงขาวจบ
ลา ทีโดโอเคไอรักเลือกสองสีก่อนมา เอาไหนดี พี่ท็อปมาเลือกหนึ่งสีครับ
ไม่เลือกแล้วให้รักเลือกหนึ่งไปเถอะ
เร็วๆบอกให้ขึ้นมา
ให้น้องเลือก
ท็อป
โอเค
ขึ้นมาหนึ่งสี เฮ้ยหนึ่งสี
ต้องระบายด้วยใช่ไหม
โอเค ต่อไประบายสีแต่ละสีอย่าซ้ำกัน
สีคืออะไรเหรอระบายสีในวงเหรอ
เริ่ม ใช่ระบายสีในวงกลม โดเรมีฟาซอลลาทีโด
ใครเสร็จก่อนเท่าไหร่ ต้องระบายตรงนี้ป่ะ
ระบายให้สวยที่สุดใช่ระบายให้สวยที่สุดอันนี้เราไม่แข่งเราแข่งความสวยใจเย็นๆค่อยๆระบายเอาแล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าตัวนั้นเป็นตัวอะไรพี่ท็อป
เขียนขีดออกมาเป็นลายได้ไหม
ได้ อย่างนั้นน่ะได้ถ้าสมมุติเราสมมุติไอรักระบายทั้งวงใช่ไหมไอรักก็เอาดินสอมาเขียนตรงนี้ว่า
ไม่เข้มอ่ะ มันเข้มอ่ะ
โดก็ได้ข้างนอกว่าโดก็ได้แต่ระบายตัวนั้นให้รู้นั่นแหละ หรือเอาสีดำมาเขียนตัดก็ได้ สีดำอยู่กับใครบ้าง
แต่หนูไม่ได้เอาสีดำ
มีคุณครูให้สีดำไอรักหนึ่งสีพี่ท็อปก็มีสีดำแล้วระบายสวยๆ
สีดำตัดไม่ได้เอา
ก็เขียนข้างนอกไงลูก
ใช้สีดำเขียนเอง
ไอรักต้องระบายสีอ่อนๆเนี่ยถ้า
ขออันนี้แข่งได้เปล่าอ่ะ
ไอรักระบายสีเหลืองเนี่ยเห็นไหมตัวเลสมมติไอรักระบายตัวเลสีเหลืองมันก็จะเห็นชัดเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอรักต้องเอาสีอ่อน
แข่งความสวยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ก็จะเสร็จแล้ว
ความสวยนะ
ความสวยไม่สวยก็ไม่สวย ไม่เป็นไรเลย
เป็นสิ ไม่สวยคุณครูจะฟ้องหมามา
ไม่เป็น ฟ้องไปเลย
จริงเหรอ จริงป่ะฟ้องแล้วหนูจะโดนเลย
ไม่บอกดีกว่า
หนูจะได้ของเล่นไหมถ้าวันนี้ใครทำดีจะให้มีสิทธิ์ได้เลือกของเล่น5 ชิ้น
เอาไปเถอะ
5 ชิ้นไง ซอลลาทีโด โดเรมีฟาซอลลาทีโด พี่ท็อปตัวซอลระบายสวยๆสิ